พอรถมาถึงร้านปุ๊บเฮียเป็นคนดูรถทุกคันรถอะสภาพเป็นยังไงรถมือสองนะครับไม่ซ่อมอย่าไปเชื่อนะฮะรถมือสองทุกคันต้องซ่อมนะครับอยู่ที่ซ่อมเยอะหรือซ่อมน้อยนะครับยังไงก็อย่างน้อยก็อ่ะกระสีกันชนหน้าน่าจะเก็บฟิล์มก็น่าจะเปลี่ยนนะครับผ้าเบรกน้ำมันเครื่องน้ำหม้อน้ำต้องเช็คใหม่หมดน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับต้องเช็คใหม่หมดไม่ว่าใหม่หรือเก่านะครับเราจะไม่เชื่อใครทั้งนั้นนะฮะรถมาจอดนะครับเรายกขึ้นนะครับเช็คช่วงล่างทั้งหมดสามสิบสองรายการนะครับดูทุกอย่างนะฮะ วันนี้นะครับเฮียทีจะพามาดูศูนย์ซ่อมมาตรฐานของบริษัทเรานะนะฮะ เฮียนะฮะ เล็งเห็นความสำคัญนะครับเพราะสิ่งเดียวที่แตะพื้นโลกนะฮะที่ลูกค้าขับอยู่ก็คือช่วงล่างกับยางนะครับต่อให้เครื่องคุณดี ต่อให้สีคุณสวยแต่ถ้าล้อคุณหลุดนะฮะเพลาคุณหลุดนะครับช่วงล่างคุณหลุดนะฮะถึงชีวิตเลยนะ นะครับเครื่องพังยังอยู่บนถนนนะ นะเครื่องพังน้ำแห้งนะหม้อน้ำแตกนะครับน้ำมันเครื่องรั่วเครื่องพังยังไงก็จอดอยู่บนถนนเครื่องแค่ดับนะครับฟิตเครื่องอย่างมากก็ สองหมื่น ไม่เกิน สามหมื่น แต่ถ้า ล้อหลุดนะฮะเพลาข้างหลุดนะครับ ช่วงล่างลูกหมากคันชก คันชักคันส่งหลุดนะครับหมายถึงอะไร พวงมาลัยควบคุมไม่ได้นะฮะไม่ไปขึ้นเกาะข้ามไปโดนรถฝั่งตรงข้ามชนหรือลงข้างทางนะครับรถตกน้ำพลิกคว่ำ ถึงชีวิตทั้งครอบครัวนะครับเฮียทีเล็งเห็น นะฮะเรื่องนี้นะครับเฮียทีซีเรียสนะครับเฮียทีเลยสร้างศูนย์ซ่อมมาตรฐาน นะครับ มีช่างมืออาชีพอยู่นะครับแล้วก็ เรามีสต็อกแม็กสต็อกยางนะฮะเรามีสต็อกช่วงล่างนะครับ แล้วก็เรามีลิฟต์ยกรถนะครับ เฮียทีมีทั้งหมดสามตัวนะอยู่ด้านล่างตัวหนึ่งอยู่ข้างบนอีกสองตัวนะครับ รถทุกคันนะครับเราผ่านการเช็คช่วงล่างนะฮะ รถนะฮะไม่ว่าใหม่หรือเก่านะครับเราจะไม่เชื่อใครทั้งนั้นนะฮะรถมาจอดนะครับเรายกขึ้นนะครับ เช็คช่วงล่างทั้งหมดสามสิบสองรายการนะครับดูทุกอย่างนะฮะลูกหมากคันชักคันส่งนะครับไม้ตีกองลูกปืนล้อกากบาทยอยเพลากลางนะฮะโชคลูกปืนล้อ หรือแม้แต่ ยางหูแหนบนะครับดูทุกตัวนะครับถ้า สึกหรือว่าขาดเปลี่ยนทันทีนะครับนะครับเรื่องนี้สำคัญแล้วก็ยางนะฮะยางเป็นสิ่งเดียวที่แตะบนผืนโลกนะครับถ้ายางไม่ดีนะฮะ เกิดอุบัติเหตุได้เลยนะฮะ เฮียซีเรียสเรื่องยางนะครับ อ่ารถคันนี้นะฮะรถปีห้าสิบหรือปีสองพันเจ็ดนะฮะปัจจุบันรถอายุสิบสี่ปี ดูสิครับ เราเปลี่ยนยางใหม่ให้เลยรถสิบสี่ปีนะ เปลี่ยนยางใหม่ให้เลยนะครับนี่ นะฮะกำลังจะใส่รถคันนี้นะครับรถคันนี้เช็คช่วงล่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ฝากถึงลูกค้า ที่น่ารักทุกท่านนะครับถ้าอยากได้รถดีมีคุณภาพนะครับซื้อรถกับผู้เชี่ยวชาญมีประสบการณ์อย่างมืออาชีพนะครับ มีความรับผิดชอบนะฮะ ดูรถนะครับ ไม่จำเป็นต้องดูรถเป็นนะฮะซื้อรถกับเฮียทีนะครับเฮียทีมีทีมมืออาชีพคัดรถก่อนเข้ามาในร้าน พอรถมาถึงร้านปุ๊บเฮียเป็นคนดูรถทุกคัน นะครับที่มาถึงมือว่ารถอะสภาพเป็นยังไงรถมือสองนะครับไม่ซ่อมอย่าไปเชื่อนะฮะรถมือสองทุกคันต้องซ่อมนะครับอยู่ที่ซ่อมเยอะหรือซ่อมน้อยนะครับยังไงก็อย่างน้อยก็อ่ะกระสีกันชนหน้าน่าจะเก็บฟิล์มก็น่าจะเปลี่ยนนะครับแล้วก็ ผ้าเบรกน้ำมันเครื่องน้ำหม้อน้ำต้องเช็คใหม่หมดน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับต้องเช็คใหม่หมดเพราะนั้น เรามีช่างมืออาชีพเช็คเรียบร้อยคุณลูกค้าที่ซื้อรถกับเรานะครับ ปลอดภัยไว้ใจที่นี่ได้เลยนะครับซื้อรถอย่างปลอดภัยขับขี่อุ่นใจนะฮะเฮียทีกับทีมงานพร้อมจะดูแลลูกค้าทั่วประเทศไทยนะครับซื้อรถได้ไว้ใจได้นะครับเชิญไปเป็นลูกค้ากันนะครับสวัสดีครับ